เชิญพี่น้องในงานเราถึงคราวได้เลิกเบิกบายสี โชคดีลูกเรา ได้บวชอวดใครเขา ลูกของเราก็ซึ้งในบุญ คุณค่า อันน้ำนมมารดา พระคุณยิ่งกว่าสิ่งใด เราอย่าทิ้งประเพณีขอเชิญน้องพี่ช่วยอวยชัย ตั้งใจล้อมวง ในกรอบรอบบายสี โชคดีวันนี้เรามาพร้อมปรัง เราพร้อมกันหรือยังขอเชิญ มานั่งเวียน เทียน
หลังจากที่นาคเราบอกว่า10 กว่าปีไม่เคยได้ บอกรักคุณแม่เลย วันนี้นะครับอาจจะได้ให้นาคได้แสดงความรักนะครับ ให้นาคได้หอมแก้มคุณแม่ก่อนเลยนะครับเพื่อจะเก็บภาพไว้นะครับ เป็นที่ระลึกนะครับระทึกใจหลังจากที่สึกไปแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นความจำดีๆนะครับเอาเลยครับนาคนะครับ เอาให้คุณแม่หอมคุณแม่ก่อนนะครับ ครับผม เป็นครั้งแรกนะครับที่ หลังจากที่ หอมคุณแม่นะครับ ก็ไปฟังคุณพ่อนะครับได้หอมคุณพ่อ คุณพ่อนี่ก็เหมือนกันนะครับ เราไม่ได้บอกรักมานานแล้ว10 กว่าปีนะครับ วันนี้ได้แสดงความรักกับคุณพ่อนะครับได้หอมแก้มคุณพ่อได้เป็นเก็บไว้นะครับหลังจากที่วันนี้นะครับเรา จะได้เข้าร่วมการสัมภาษณ์ครับนาคนะครับผม เก็บความ ดีๆไว้นะครับ
เดี๋ยวลุงเวทจะแหม่บอกอบต.โลดโอ้ ทำไมพูดไม่เก่งไงล่ะเวลานั้น โอ้เจ้าภาพพูดเก่งเด้อ โอเค ครับ ผมก็ขอขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องมาจากสุรินทร์บุรีรัมย์ เดี๋ยวกรุงเทพ ญาติผมเยอะ เด้อญาติอบต.เยอะ เข้าใจบ่เข้าใจบ่พี่น้อง นั่นแหละผมพูดแบบ พูดแบบคนโคราชเนาะ คนผมเนี่ยมาจากโคราชอีกเยอะแล้วก็มาเยอะมาถูกมั่งไม่ถูกมั่ง ดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องมา ไม่ใช่ ที่พูดถูกมั่งไม่ถูกมั่งคือแบบ เขามาไม่ถูกไงบ้านอบต.อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะโอ้ยก็บอกผ่านโกดังของร้านเทียหัวกันเด้วะ <laughs> เด้อลูกพี่ <laughs> เนาะ
ชาวบ้านสามัคคีพัฒนาทุกคนหนองบัวทองอีกก็ขอขอบคุณมากค่ะ
คุยหาพวกเรามาช่วยแห่ ที่งานแกฉันไม่ว่างยังไป แกไม่มาก็ไม่ว่า อะไรฝากแบงมาก็ได้เพื่อจะใช้ทำบุญเราขอบคุณที่ได้มามีศรัทธามารวมใจ รักกันอย่าลืมวันที่บวช สั่งตำรวจที่เขาไปตรวจถิ่นไกล ฝากการ์ดมาให้ตั้งห้าหกใบ บอกน้ายาวลุงใหญ่ป้าสวัยลุงมี คุณผ่องศรี คุณผ่องพันธ์ คุณลูกจันทร์ คุณลูกยอ